สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับช่อง น้ำมัน Channel อันนี้นะคะเราจะรับคำท้านะคะ รับคำท้า คนดูที่บอกว่าสกุชี่เต็มเลยอะไร ของเพเรานะไม่ใช่ของเรา ไปดูชิ้นแรกกันเลยมันโทรศัพท์อยู่ไหนอะ หนึ่งนะ โอเคนะคะ คนแรกบอกว่า ขอดูสกุชี่ที่ครบเซต นะคะเดี๋ยวไปให้ดูนะ นี่นะคะชิ้นแรก นกหวีดนะเดี๋ยวอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ตรงไหนนะ ไม่ใช่ชุดบอสเบบี้นะ ไม่ใช่นะ นกหวีด มิสเตอร์ BAY อีกแล้ว พูดผิดได้ ไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนี่แหละ อันนี้นะคะ มิสเตอร์ DIY มาแล้ว
พยายามเต็มที่เลยครับ ปั้นเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อร่อยจัง
เป็นเกมที่ 10 ในการเล่นเกมเยือนครับที่ยูไนเต็ดนั้นโดนนับลงก่อนนะครับ
โอ้ นี่นะ
เขาโดนดาวเกมเยือน
อะไร อะไรเนี่ยกระพริบไปกระพริบมา
กันอีกแล้วนะครับ
นี่นะคะอีกอันหนึ่ง ส่งอันนี้มาด้วยกันนะคะ ส่งมาจาก Shopee ส่งมาแล้ววันเดียวก็มาแล้ว ไม่ใช่หรอกมิสเตอร์ DIY โอเคนะไปดูชิ้นต่อไปกัน
นี้ครับด้านข้างเมสันกรีนวูด
เขาบอกว่าขอดูสกุชี่อันหนึ่งที่แท้
ซ้ายสุดขออยู่ครับโยน
และค่ะก็มีนะ